วันนี้เราจะเปลี่ยนยางนอกนะครับ อันนี้เบอร์ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ยางแข็งโป๊กเลยนะครับ ถ้าเราจะ เปลี่ยนยางนอกเนี่ย มันจะยากตอนที่เราจะงัดออกเนี่ย งัดยากเหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยเราจะงัดออกจากวงล้อเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคในการงัดออกง่ายๆ มาชมกันเลยครับ ด้านล่างเนี่ยผมจะปูด้วยแผ่นไม้นะครับ ตัวเนี้ยผมเอาแผ่นไม้ที่มีขนาด หนาพอสมควร แล้วก็ปูไว้ด้านล่าง แล้วก็เอาผ้า ผ้าทับไว้นะครับ มันจะทำให้เรางัดยางได้ง่ายนะครับ ทำแบบนี้ทำให้ล้อมันลอยออกจากพื้นนะครับ เวลาที่เรางัดเข้างัดออกเนี่ยมันจะงัดง่ายนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาชมวิธีการเอายางนอกออกกันเลย เวลาเราจะเอายางนอกออกเนี่ยมันก็จะยากอยู่นะครับสำหรับขอบ สิบสี่ นะครับ ให้เราถ้าเรางัดออกฝั่งเนี้ยมันเอาไม่ออกนะครับ ให้เรามางัดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยเรางัดออกเหมือนกับตอนที่เรา เอาออกด้านนู้นนะครับ ก็ใช้วิธีการงัดแบบนี้เลย งัดเหมือนกัน ผมจะใช้ งัดยางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ สี่อันเลย มันจะทำให้เรางัดยางได้ง่าย สำหรับยางขอบ สิบสี่ ที่เป็นยางเบอร์ใหญ่เนี่ย เก้าสิบทับเก้าสิบ เนี่ย ที่ลวดลวดที่อยู่ตรงขอบเนี่ย มันมี ทั้งหมด เก้า เส้นนะครับ ลวดมันแข็งมากนะครับ ลวดตรงเนี้ยมันเส้นใหญ่แล้วก็แข็ง มันก็จะทำให้เรางัดยาก เราต้องใช้วิธีนี้ เนี่ยพอเวลาที่เรา งัด วงล้อเข้ามาอยู่ด้านในล้อแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ เราก็จะเอาออกได้ง่ายแล้วนะครับ แล้วก็ กระแทกลงไป นะครับ มันก็จะมีช่องว่างให้เราเอาออกได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ มือดึงนะครับ ดึงออกมา ออกไหม มันจะค่อนข้างจะแน่นนิดนึง ใช้แรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ง่ายที่สุดแล้วจากที่เคยทำมานะครับ วิธีนี้ง่ายสุดแล้ว แต่ว่ามันก็จะต้องใช้แรงนิดนึง เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ วิธีการเอายาง นอกออกจากวงล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ล้อกันเลย สำหรับ วงล้อที่เป็น ซี่ลวดแบบเนี้ย มันจะใส่ยากกว่าวงล้อที่เป็นล้อแม็กครับล้อแม็กมันจะใส่ง่ายกว่าเพราะว่า ล้อแม็กเนี่ยช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยร่องตรงเนี้ยมันจะลึกนะครับเวลาที่เรางัดยางมันจะ สามารถ เอาขอบล้อเนี่ยลงไปในร่องตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เรา มีระยะในการงัดง่ายขึ้น แต่ ยางแต่ขอบล้อที่เป็น ลวด ซี่ลวดแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะตื้นนะครับ มันตื้นเพราะว่ามันติดหัวน็อตนะครับมันติดหัวน็อตอยู่ เนี่ยมันติดหัวน็อตอยู่มันก็เลยทำให้ใส่ล้อยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามีเทคนิคในการใส่ นะครับ อันนี้มันจะเป็นยางเบอร์ใหญ่ ถ้าเราถ้าเราเปลี่ยนเองเนี่ย ต้องระวังเวลาตอนที่เรา ใส่ยางในนะครับใส่ยางในบางที บางทีเรางัดยางนอกเข้าไปเนี่ย ยางนอกมันไป ยางนอกเนี่ยมันไปบีบให้ที่ยางในมันรั่วก็มีนะครับ ต้อง มันมีกรณีที่เรา งัดยางนอกแล้วขอบของยางนอกเนี่ยมันไปบีบโดนยางในทำให้ยางในรั่ว จริงๆยางในมันไม่ได้โดน เหล็กงัดยางนะครับแต่ว่ามันรั่วจากไอ้ขอบตรงเนี้ยมันไปบีบนะครับไปบีบยางในทำให้ยางในรั่ว ก่อนอื่นเรา จะได้ทาเนยนะครับอันนี้เป็นเนยเทียมนะครับเนยเทียม เนยที่ใช้ทำขนมนะครับ มันจะลื่นๆนะครับ มันจะช่วยให้เราขึ้นขอบล้อได้ง่าย ปกติผมจะไม่ไม่ได้ทา น้ำยาล้างจานนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำมันจะทำให้ มันขอบล้อเป็นของเราเป็นสนิมนะครับ เราจะไม่ได้ใช้น้ำยาล้างจาน อีกอย่างน้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะไม่ลื่นเท่ากับเนยนะครับเนยลื่นกว่า นะครับที่ที่ใช้มาเนี่ยเนยมันจะลื่นมากนะครับ ใช้งานดีกว่านะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ยางเข้าไป เหล็กขั้นยางเนี่ยเราทาเนยด้วยก็ดีนะครับมันจะลื่นๆ นะครับเวลาที่เรางัดเนี่ยมันจะไม่ติดกับ ยางนะครับ ถ้าเราไม่ทาเนยเนี่ยมัน เวลาที่เรางัดเนี่ยมันจะ ยางยางยางเนี่ยมันจะ ติดกับเหล็กงัดยางของเราดึงไม่ออก จัดลาย จัดจัดลายทิศทางลายให้ตรงนะครับ ถ้าเรา จัดทิศทางลายไม่ตรงเดี๋ยวบางทีประกอบเข้าไปแล้วใส่ผิดทาง สำหรับ ยางยางรถ ยางรถเนี่ย แต่ละยี่ห้อมันก็ความยาก ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางยี่ห้อเนี่ยมันจะงัดยากมาก แต่บางยี่ห้อก็งัดยากงัดง่ายอยู่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเจอยี่ห้ออะไรที่มัน ขอบแข็งๆงัดยากนี่ก็จะงัดลำบากอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นล้อแม็ก เนี่ยมันจะงัดง่ายที่สุดผมชอบมากเลยล้อแม็กนะครับ ที่เป็นล้อซี่ลวดเนี่ยมันจะงัดยากนิดนึง เนี่ยมันจะตึงๆเนี่ยงัดไม่ค่อยลง ต้องไล่ขอบให้มันลงลงในร่องให้หมดนะครับ แต่ว่า ร่องพวกนี้มันมันร่องมันตื้นมากนะครับมันเลยลงยาก มันลงได้แค่นี้เอง ต้องค่อยๆงัดระวังซี่ขาดนะครับซี่ลวดมันจะขาดได้นะครับ ถ้างัด ถ้างัดแบบบีบแรงๆเนี่ยซี่ลวดขาดได้ อันนี้อันนี้มันจะเข้ายากเหมือนยี่ห้อเนี้ย ปกตินี่ผมไม่ค่อยชอบยี่ห้อนี้เท่าไหร่ ยี่ห้อเนี้ยมันจะค่อนข้างจะงัดยากนะครับเนี่ย งัดยากเลยทีเดียวนะครับ ขอบมันจะแข็งแล้วก็มันจะงัดยากนิดนึง ถ้ามียี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะจะไม่เลือกยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะใส่ยากถอดยาก เอาละ ขั้นตอนสำคัญคือตอนที่เราใส่ยางในเนี่ย มันจะ งัดยังไงแบบไม่ให้ยางในรั่วนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยเรางัดเองเนี่ย งัดแล้วยางในรั่วนะครับก็คือ มันมันไม่ได้ไม่ได้รั่วจากการที่เรางัดใช้เอ่อเหล็กไม่ได้รั่วจากเหล็กงัดยางนะครับแต่ว่ารั่วจาก ขอบ ขอบล้อตรงเนี้ยมันไปโดนมันไปบีบยางในทำให้ยางในรั่ว เราก็จะเติมลมเข้าไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยางใน ใส่จุก วิธีใส่จุกก็เราจะใช้เหล็กแทงเข้าไปฝั่งนี้นะครับนี่แทงลักษณะแบบนี้นะครับ แทงทะลุฝั่งนี้เลย แล้วเราก็งัด นะครับพองัดปุ๊บ เราก็จะใส่จุกได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก นะครับแค่นี้เองนะครับใส่วิธีการใส่จุก ยางใน แล้วก็ใช้เท้าเหยียบไว้ เหยียบแล้วก็ จัดยางในเข้าไปด้านในนะครับ ด้านล่างผมเนี่ยจะใส่แผ่นไม้ไว้นะครับ แผ่นไม้ไว้มันจะทำให้เรา งัดยางในเข้าออกได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเติมลมเข้าไป นะครับเติมลมเข้าไป ให้มัน ให้มันตึงๆนิดนึงนะครับ ผมเติมลมให้มันตึงๆนิดนึงนะครับ ให้ยางฝั่งเนี้ยมันขึ้นขอบเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ตึงๆผมเติมลมตึงๆนิดนึง เสร็จแล้วผมก็จะปล่อยลมออก นะครับ เดี๋ยวหาที่ปล่อยกัน นี่เลยเราก็จะปล่อยลมออก ให้มันมีลมค้างอยู่ข้างในนิดเดียวพอไม่ต้อง ให้เยอะสาเหตุที่ผมเติม ลมก็เพื่อเวลาที่เรา งัดยางในยางนอกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ไปบีบโดนยางในนะครับ ถ้าเราไม่เติมลมเข้าไปเนี่ย เวลาที่เรางัดยางนอกเข้าไปเนี่ยบางทีขอบล้อมันไปบีบโดนยางในทำให้ยางในรั่วนะครับ เอาละได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่ เราก็จะงัดเข้าไปเลย ก่อนที่จะงัดเราก็จะทาทาเนยนะครับทาเนยให้มันลื่นๆมันจะได้งัดง่ายนะครับ นะครับ ผมผมจะเอาจุกเนี่ยเอาไว้ ที่หลังสุดท้ายเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาเช็คดูนะครับว่า ขอบล้อเนี่ยมันไปบีบโดนยางในหรือเปล่านะครับมันบีบโดนยางในไหม ถ้าถ้าขอบล้อบีบโดนยางในเราต้องแก้ไขนะครับอย่าให้ขอบล้อมันบีบโดนยางใน เสร็จแล้วเราก็ งัดเข้าไป ครับ เช็คยางในไปด้วยนะครับอย่าให้มันบีบ ค่อยๆนะครับ เช็คยางในไป เช็คยางในแล้วก็ดันขอบล้อให้ลงในร่องนะครับ ลงในร่องล้อแม็ก ลงในร่องล้อนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย บางที บางทีงัดเสร็จปุ๊บ ยางรั่วนะครับรั่วรั่วแต่ไม่ได้เกิดจากการงัดนะครับแต่เกิดจาก ยางเอ้ยยางนอกมันไปเบียดยางใน นะครับเสร็จแล้วเราก็ทาเนยอันนี้เป็นเนยนะครับ ทาที่ขอบล้อ เอาละเราก็จะ เติมลม เราก็จะจัดจุกลมให้มันตรงนะครับ พอจุกลมมันตรงแล้วนะครับเราก็จะเติมลมเข้าไป เติมลมเสร็จเราจะเห็นว่า ขอบล้อเนี่ยมันจะขึ้นมาเสมอกันแล้วนะครับ นี่ขอบล้อมันขึ้นมาง่ายเลยนะครับเพราะว่า เราทาเนยเข้าไปนะครับมันจะขึ้นขอบล้อได้ง่าย ถ้าเราไม่ทาเนยเนี่ยไม่ทา อะไรเลยเนี่ยมันจะขึ้นขอบล้อยากนะครับบางที เติมลม แข็งโป๊กเลยมันก็ยังไม่ขึ้นก็มีนะครับ เราเช็คดูเนี่ยอันนี้ลมแค่ยี่สิบเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องเติมเพิ่มไปอีกนิดนึง ผมจะเติมลมไว้ที่สี่สิบเลยนะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ลมลมเนี่ยมันจะอยู่กับล้อได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ซึมออก เติมเผื่อไว้สี่สิบเลย นะครับเติมเผื่อไว้สี่สิบนะครับ สัก เดือนเติมลมเรามาเราจะมาเติมลมเดือนละครั้งนะครับมันจะพอดี นะครับ อย่าปล่อยลมให้อ่อนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถเรายางรั่วนะครับวิธี การ ถอดเปลี่ยน ยางนอกยางในก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับลอง เอาไปใช้นะครับรับรอง เปลี่ยนยางง่ายไม่รั่วแน่นอนครับสวัสดีครับ